มันติดอยู่ในไหนอ่ะ
มึงเองต้องแยกต่างหาก
มันติดอยู่ในนี้เหรอ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ ตกลงจะให้มันซักหรือเปล่า
ซักก็ได้ป่ะ
ก็อยากเอา
เอาลงมาเด็ดลงมาเด็ดจะตักหรือให้กงตัก
อยากให้ อยากให้พระเจ้าตัก
อ่ะ ตักไปช้อนหนึ่ง นี่นี่ไงนี่ไง ในถุงอ่ะเออ อ่ะเอาละแค่นั้นแหละไป ไปใส่
อยากใส่อ่ะ จะจะอยากเอาพื้นที่มันนี่
ไม่ใช่มาทางนี้ เครื่องนี้ อืม
อ่ะเทใส่เข้าไป เทผิดละอ่ะไม่เป็นไร แล้วกันไป
จะจะอยากทำเมใหม่
อ่ะ
ก็ได้นะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ
ยัง
เพราะว่าถ้ามากไปเดี๋ยวเราจะคัน
ไม่ให้ได้เอาน้อยๆ
เออเอาละพร้อมซักแล้ว เอาถือ
ยัง
ถือ
ไม่
อ่ะปิดฝา
ปิดฝา
ยังไม่ปีเธอได้เอาเอาน้อยๆเอาน้อยๆก็ได้ เออ เอาน้อยๆ เออ
คงจะไปแล้วนะจะไม่ยุ่งกับมึงแล้ว ก็พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไปเมื่อกี้เราใส่ต้องสองถ้วยแล้ว
ไม่ให้ได้อยากเอาน้อยๆอีก น้อยๆก็ได้
ได้ได้
เออ
ปิดนี่แหละ
จะอยากเอา จะ จะอยาก
เอาเทใส่มา ใส่มาในนี้เลย เออเดี๋ยวปรุงไปเออเอาละ โอเค เสร็จแล้วนะ
แก พระเจ้าถือไว้
ไม่ต้องถือแล้ว หมดแล้ว
ไม่พระเจ้าอยากถือ
จะได้กดไง ถ้าถ้าหนูถือแล้วหนูจะกดยังไง ใช่ไหม
อ่ะปิดฝา
หนูจะกดยังไง ปิดฝา เอาสองมือสิ สองมือปิดฝา อันนี้ฝากมาไว้
ไม่หรอกแค่เจ้าอยากถือ
อ้าว
กัน
ไว้
อ้าวกดเปิด จะเปิดอ่าอันนี้ฝากอาจจะถือไว้ใช่ไหม
พระเจ้าอยากให้กอง
ฮะ
ให้กองกด
กงกดนะ อ๋อยังไม่ได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวนะ
พระเจ้าอยากกดนะ
อยากกดก็ต้องถอเอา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 ถ้วยมาคืนก่อน
ไม่พระเจ้า
ถ้าถ้างั้นก็ต้องให้กงกด หนูไม่ต้องกดแล้ว ถ้าถือถ้วยก็กดไม่ได้
อยากลองไปกดนะ
ให้กงกดนะ ฮะ ให้กงกดนะ
มันสูงมากเกินไป
ฮะ
อากงจะกดแล้วนะ
ว่าฉันจะอยากให้กด
มานี่ อ่ะนี่ มานี่ มา มายืนตรงนี้ อ่ะ ลงมา ลงมาสิ
อ่า
เออ ไม่
ไม่
ถ้า ถ้าไม่ให้ถ้วยก็ ก็กงก็ไม่ไอ้นั่น
อ้าว
วางวางไว้ก็ได้
อ้าวน้ำยามาติดในนี้
เออ เออ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
ไม่จะ
อ่ะอย่างนั้นกงกดกดแทนนะ
กงจะกดแล้วนะ
ตกลงไหม
ให้
กงกดเถอะ
เออ กงกด
มึงเริ่มขี้เกียจแล้วใช่ไหม สตาร์ทนะ
ตัดเลย
มาแล้ว เห็นไหม
เสร็จแล้วฮะไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วจนกระทั่งมัน
มาแล้ว
เสร็จแล้วเราก็เอามาตาก
แล้วเดี๋ยวมาช่วยกงตากนะ โอเค ก็รอให้มันเสร็จก่อนไง
มันต้องปั่นก่อน
ทำไมมันไม่ปั่นน่ะ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวสิมันต้องใส่น้ำก่อน
เห็นไหม เขามีน้ำไหลมาเห็นไหม มีไหม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันแย่งกันอยู่ไอ้สองเครื่อง